กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ก็อยู่กับกาชากลางเดือนนะก็เป็นกาชาของรูเคียแล้วก็อาโรนิโยในร่างของในร่างของชิบะไคเอ็นนะฮะ น่าจะเป็นภาคที่ไปเจอกันที่โคเอกมันโดนะฮะ ตัวร่วมตู้ก็ประมาณนี้ครับ กินโจคูโกะกันเทนไบตัวลิงดอบน้ำหอมนะฮะ จิรุจิลิงดอบหยาดน้ำครับ แล้วก็ตัวอื่นที่มีประโยชน์มากมายในตัวร่วมตู้นี้ rate ก็เป็น rate แบบใหม่นะฮะ การันตี step ที่สาม หก สิบนะฮะ แล้วก็ step สิบได้ตัวละครใหม่หนึ่งตัวครับ step ยี่สิบห้าเอาตัวไปเลือกตัวละครใหม่หน้าตู้ได้หนึ่งตัวเช่นกัน วันนี้ผมมียี่อ่าสองพันสองร้อยฮะสองพันสองร้อยเมตร ผมจะเปิดสิบ step เลยรูเคียตัวแรกนะครับอธิบายคร่าวๆก่อนยมทูตสังหารเอสปาด้านะ สาย เอ ที เค แปดร้อยสี่นะฮะ ก็มีไม้ตายติดแข็งนะครับ ลิงก์ความเสียหายปกติ สามสิบ ก็ซึ่งถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีครับ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ แล้วก็ลดความเสียหายจากอลันคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเวลาสถานะอ่อนแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ติดอ่อนแรงเลย Ability ขอบเขตปกติ ยี่สิบ ความเสียหายปกติ สามสิบ Super Armor ครับ ยกเลิกการศัตรูทีมปาร์ตี้ อ่ายมทูตชาติโจมตีปกติบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ แบบกิล ห้าสิบ ครับ ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดง สิบ แบบกิล สามสิบ นะฮะ แล้วก็ฮิตปกติบวกหนึ่งครับ ถ้าเกิดเล่นกิลฮิตบวกสองครับ แรงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรอ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกทีมปาร์ตี้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สายตีปกติแรงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกคุณสมบัติผู้สังหารกับบวกอ่าบวกความเสียหายถ้าโจมตีสีแดงด้วยครับ ก็ถือว่าไม่แรงนะ ต่อไปเป็นชิบะไคเอ็นครับ ตัวนี้โจมตีใกล้เหมือนกัน อลันคาเอสปาด้าครับ สาย เอส พี แปดร้อยห้าสิบสอง แล้วก็เป็นตัวที่อ่าอาโรนิโยนะ อาโรนิโย อาโร อาโรนิโล อาโรนิโลนะฮะ แต่ว่าเป็นร่างของของชิบะไคเอ็นนะ สังหารกุนซี่ก็ชิบะไคเอ็นมีน้อยนะฮะในเกมนี้ ก็เก็บไว้ก็ยังดีนะ เก็บไว้เป็นแบบดูเฉยๆก็ยังดีนะฮะ สำหรับตัวนี้ติดแผลชะกัน ลิงก์ drop น้ำหอมใหญ่สีแดงบวกห้านะครับ เป็นลิงก์ที่ดีมากๆครับ ตัวนี้ไม่เอาไปเล่นเอาไปลิงก์ก็ได้ครับ ถือว่าโคตรแจ๋ว อ่า passive ครับหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกการ์ด ability ความเสียหายแรง หกสิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ไม้ตาย สี่สิบ ครับอ่าตัวอ่าคืออารันคาในทีมนะฮะ โจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะจะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อศัตรูติดแผลชะกันแรงขึ้น หกสิบ ครับ ลดคุณธรรมแรง สิบสอง drop น้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กสีแดงครับ แล้วก็ ตัวละครสีแดงติดสถานะได้ง่ายขึ้นนะฮะ สำหรับอาโรนีโลอาโย อาโรนีโลตัวนี้นะฮะ แต่คืออยากได้ชิบะไคเอ็นน่ะแอบเสียดายอยู่นะ กาชานี้มานะฮะ กาชานี้มาก็มีดีสองอย่างคือลูเคียตีกิวแล้วก็ อาโรนิโลเป็นตัว drop แล้วก็ลิงก์ drop นะฮะ จริงๆตัวที่ผมอยากให้มาอีกตัวหนึ่งนะอยากจะให้ใส่มาในตู้นี้ก็คือตัวที่ลูเคียไปเจอนะฮะตอนที่สู้กับเมนนอตคาเด้เยอะๆอะเยอะๆนั่นแหละตอนที่ลูเคียเจอตัวนั้นมันจะใส่หน้ากาก มันจะใส่หน้ากากฮอลโลแต่ว่ามันมันไม่ได้มีพลังฮอลโลนะคือมันเอาหน้ากากฮอลโลมาใส่เฉยๆแล้วก็มีผ้าคลุมอ่ะตัวนั้นนะผมก็นึกไม่ออกหรอกว่ามันชื่ออะไรมันจะมันเป็นตัวที่คือหลงเข้าไปอยู่ในเนี้ย ใน ในในฮูเอกาโมโดนี่แหละ พอมันตาม
俺に誇りを持たせてくれ。
มันตามฮอลโลไปแล้วมันก็ออกออกมาไม่ได้นะ ตอนหลังก็เสียสละให้พวกลูเคียได้หนีรอด สเต็ปแรกไม่มีครับสเต็ปสองไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาการันตีสเต็ปที่สามนะฮะเพราะฉะนั้นก็รอดู ผีเสื้อหนึ่งตัวแบบนี้อาจจะไม่มีครับไม่เป็นไรครับไม่โกรธไม่เคืองครับสเต็ปสามต้องมานะสเต็ปสามการันตีแล้วไม่มานี่แบบเฮ้ยเลยนะ มาสเต็ปสาม สเต็ปที่สาม ดูเคียร์หน้าโหดแฮะร่างนี้ สเต็ปสามมาแน่นอนครับขึ้นอยู่ว่ามันจะมาตัวไหนละแค่นั้นแหละ
もともと俺のおかげで取り戻した力だ。
อ่าฮะ
俺がもらった何
power ยังไง อ๋อเกนโจคูโกะครับ คือผมก็ไม่แน่ใจว่าไออาโรนิโร่มันจะใช้คำพูดว่าอะไรนะ เฮ้ยโอ้โหลืมอ่านแต่ก็ได้ตัวเดิมครับ คูโกะมาสองตัวเลย คูโกะนี่ตัวดันกิวหรือเปล่าวะ ดันกิวนะน่าจะน่าจะ จำไม่ได้ครับ ไม่ค่อยได้ใช้คือ ครั้งหนึ่งเอาไปลองเล่นแล้วมันแบบไม่ถูกใจเลยครับไม่ว่าจะการการออก skill หรือว่าอะไรก็ตามครับ ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหไม่อยากหยิบเลย อ่าสเต็ปนี้มาโอ้
上に立つ者は
ภาษาไทยแบบนี้คือมันได้ตัวเก่าครับก็ต้องลุ้นเอาว่าจะเก่ามากเก่าน้อยยังไงนะ
下を見るのが青色は。
โอ้เก่าค่อนข้างมากครับชินจิแต่ว่าก็ปัจจุบันก็สามารถนำไปเล่นในหอคอยได้อยู่เพราะว่ายังมีมีหอคอยที่ต้องการตัวชินจิตัวนี้อยู่นะฮะ ยมทูตหัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วยฮอลโลอะไรประมาณนี้แต่ว่าสังกัดของชินจิตัวนี้น่าจะเป็นยมทูตหัวหน้าหน่วยนะฮะ ไม่มาครับ สเต็ปนี้ ไม่เป็นไรครับ เรามีสเต็ปหกอยู่ ปึ๊บ ขึ้นอยู่ว่าจะได้ตัวไหนแค่นั้นแหละในสเต็ปนี้นะ คือยังไงสิบสเต็ปอะมันก็ต้องได้ตัวหน้าตู้หนึ่งตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าได้ตัวหน้าตู้สองตัวนี้ถือว่าแจ๋วครับ
やっぱり隊長ばおりっちゅうもんは
อ่าฮะ
堅苦しくてしゃあないわ。
เสียงแบบ อ่า เสียงมันทะเลนทะเลนเนี่ยมันจะน่าจะชินจิ เสียงมันแบบไม่เข้มแข็ง เสียงมันไม่หล่อเอาง่ายๆ มา ตัวเดียวละ ชินจิตัวนี้มีประโยชน์นะฮะ ชินจิตัวนี้ อ่า ทำซับทีมได้ ซับทีมหัวหน้าหน่วยครับ มันบวกความเสียหายชาติโจมตีแรงของหัวหน้าหน่วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ผมเล่นดันกิวผมก็เอาป้าอุโนนะยืนหลักนะ แล้วก็เอาไอ้ตัวชินจินี่แหละเป็นตัวซับนะฮะ ก็คือไม่ได้เป็นตัวลิงก์นะ แต่เอาเป็นตัวยืนคู่อ่ะ ยืนคู่ในทีมอ่ะ ตัวนี้ โอ้ อุนคิราครับ ตัวนี้เท่อยู่นะ เมื่อก่อนก็หายากครับ แล้วก็เก่ง เป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่ง ปัจจุบันน่าจะพอเล่นได้ครับ ก็ไม่ได้ถึงขั้นเก่งอะไรนะ ก็น่าจะต้องรอการทำดาวแดงนะฮะ ตัวในปัจจุบันตัวที่ใช้คำพูดภาษาไทยนะครับ รู้สึกว่า จะเริ่มเก่ากันทั้งหมดแล้วนะฮะ จะเริ่มเก่าแล้ว คือหลายตัวคือเล่นแทบไม่ได้แล้วนะ มีน้อยตัวที่ว่ายังพอเล่นได้อยู่นะฮะ สเต็ปเก้าครับ สเต็ปสุดท้าย เอ้ย สเต็ปสิบดิ ผมน่าจะเหลือเพชรพอที่จะเปิด สิบเอ็ด สเต็ปนะ เดี๋ยวเปิดเปิด สิบเอ็ด สเต็ปไปเลย เรามาลุ้นในสเต็ปเก้ากันก่อน สีทองแบบนี้ไม่มีอย่างแน่นอนครับ
本当に恐ろしい。
การจะมีมันต้องเป็นสีลุ้งนะฮะ ไม่มีกดข้ามไปเลย ปั๊บ ข้ามไป แล้วก็ไปลุ้นในสเต็ปสิบ สเต็ปสิบ อันเนี้ยคือได้แน่นอนไง ได้ตัวหน้าตู้หนึ่งตัวแน่นอน แต่ขึ้นอยู่ว่าจะได้ตัวไหนครับ ลูเคียก็ดีครับ เอามาตีกิล แต่ว่าถ้าได้ลูเคีย ได้ขอสักสองทับสองทับห้าขึ้นไปได้ไหม สองทับห้า สามทับห้า มันจะ มันจะโอเค แต่ได้เป็นชิบะไคเอ็นก็ตัวเดียวก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างน้อยผมน่าจะไม่ได้เอาไปเล่นหรอก น่าจะเอาไปทำลิงก์มากกว่า เพราะว่ามันลิงก์ดรอปน้ำหอมใหญ่ไง ลิงก์มีประโยชน์ ก็ได้ลูเคียมาแทนนะฮะ ก็ นั่นแหละ น่าจะไปตีกิล แต่จะตีไหวหรือเปล่า ถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าก็น่าจะต้องใช้ตัวอื่นครับ ลูเคียนานๆมาทียังมาไม่เก่งอีกนะ สองตัวนี้ไม่มีตัวไหนเก่งเลยนะ แค่เน้นไปทางมีประโยชน์นะฮะ ก็ต้องเลือกอ่ะ อ่ะ สเต็ปสิบเอ็ดครับ เป็นสเต็ปสุดท้ายในวันนี้
と俺のおかげで取り戻した
เอาอีกแล้วเหรอ กินโจคูโกะมาอีกแล้วครับ
って何
สำหรับสเต็ปที่สิบเอ็ดนี้ น่าจะตัวเดียวแหละ ใช่ไหม เดี๋ยวลองกดกดข้ามดูดีกว่า เอ้ย มาเว้ยสองตัวเว้ย โอ้ ตัวนี้ อ่า เคนเซ เคนเซคือผมก็มีแล้วครับ ก็คือได้ตัวใหม่มาตัวเดียวคือลูเคีย โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวดูเลยว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างในวันนี้นะครับ ตั้งค่าครับ ตัวที่ว่าเพิ่งได้รับครับ เฉพาะห้าดาวครับ ปึ๊บก็ให้ เอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมผมลืม เอาปึ๊บ อ่ะ จากมากไปน้อย นี่ครับ เคนเซหนึ่งตัวครับ กินโจสามตัวครับ ชินจิ ฟ้าหนึ่งตัว แดงหนึ่งตัวครับ ตัวหน้าตู้ลูเคียหนึ่งตัวครับ แล้วก็อุนคิโอราแดง รุดเลดหนึ่งตัว นะฮะ อุนคิโอราแดงและชินจิแดงหลุดเลดมานะฮะ ไป ก็เดี๋ยวไปดูในตู้ก่อนว่าเราขาดเหลือตัวไหนครับ ได้ลูเคียแต่ไม่ได้อโรนิโร่ครับ ได้กินโจคูโกะครับ กันเทนไบไม่ได้จิรุจิไม่ได้ครับ ไอ้เจ้านกส้มไม่ได้ครับ อุนคิโอราไม่ได้ครับ หนึ่งสองสามสี่ได้สี่ตัวเองนะในตู้นะ ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ ดวงไม่ค่อยดีเลยฮะวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ